พี่เล่นไปไหนอะ
พี่พี่
พี่พี่เล่นอยู่ไหม
อุ้ยสวยอุ้ย
อยู่
คมมาก
ไม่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 ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรมันอะมันเลื้อนอะไรของมันอะกูอยากรู้ว่าไอ้สัตว์
มึงเพี้ยนนี่
มึงกระลื้นเหรอไอ้เหี้ยมึงร้อนวิชาไอ้สัตว์ยังมีบทว่างั้นฟังแม่งแรปแล้วกูท้อไอ้สัตว์คุย
โอ้ตายตายแล้วตายแล้วโอ้ยปวดหัว
เหี้ยแรปเหี้ยก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์กระจอกมากครับไอ้เหี้ย
มึงแต่จะมีบทมันโดนกูตบตกไปตบมึงกลับไปชนบทให้มึงไปท่องบทไทยคือหน้ามันสกปรกมันตกกระจดและตกใจและขมือมันยังกระปกมันอยู่ในหมวกกันโหลกไงไม่ต้องบอกว่าแรปสดเพราะแรปจดก็เหมือนกันคือมึงแรปได้คนตลกกูขอไม่แรปเหมือนมันมึงกระจอกไปเต็มระบบคนตอนมึงแรปมึงสั่งยังไงมึงฟังในไอ้กระโปงความโหดแล้วต่างกันมีแค่ตัวประกอบมึงอย่ามาเสือกออกตีแม่งบอกว่าหีได้หลอกมาดูกูหลอกเปิดซิงสันดานบลูอีดอกเราไม่ได้นอนเกาะตีแล้วยังไงให้ดูกระจอกไหนมึงลองมาบอกทีเอ็มวีมันโคตรทุเรศใส่เชี่ยมึงลบเถอะพอมึงอยู่เมฆไม่มีสิทธิ์จะได้เกิดแม่งมันหนีจากประเทศมาโดนกูด่าจะหีระเบิดแล้วทำมึงแล้วได้โคตรทุเรศสั่งมึงกลับไปแวนเถอะคือกูรู้ไม่เคยจะผ่อนมึงไม่ต้องถามทำไงเพลงมึงมาปอยจะออกกูฟังแล้วทรมานใจให้เลยขอว่ายอมมึงเอาไปช่วยดำใจเรื่องแรปมันควรจะพอกูจะมึงออกวงการไปเย็ดแม่งมาโดนกูสอนมึงเลิกหอนได้ยังเสือกอยากจะลองขอเดี๋ยวกูกระทืบยกลังถ้ามึงไม่สั่นเดี๋ยวกูถอนมึงถามหมอพร้อมยังขอหนึ่งกูให้มึงสองกูให้มึงคำมาพร้อมกันคือมึงยังไม่สุดมึงควรจะหยุดดีกว่าเสียงมึงก็จะถุนมึงเสียงหีตีดักแรปมันยังกระตุกกูฟังหมาดีหวัดและลังกูรวมมึงก็กระสุนมึงสู้ไม่ได้กูกินขาดไอ้เหี้ยและหน้ามึงเหมือนตั้งดาวมึงอย่ามาบอกว่าไทยแลนด์ฉายาเด็กแว้นตัวเลื้อนทีมชาติที่มันไม่มีใครแซงและแม่มึงตายคาบ้านมาโดนยาหีที่ชายแดนช่วยดูระดับก่อนดีซะบ้างเพราะกูฟังเพลงมึงแล้วกูอายแทนไอ้เหี้ยแล้วมึงฟังกูนะไอ้สัตว์โลเลือนโลกังไอ้เหี้ยมึง mix เพลงอย่างกับหมากัดกันไอ้สัตว์ มึง mix เพลง